สวัสดีครับ ข่าวน้องชมพู่ล่าสุดนะครับ ล่าสุด ผล ของ DNA เส้นผม ที่พบ กับศพน้องชมพู่ออกแล้วนะครับ โดยพันตำรวจเอกวาทีนะครับ ครับท่านพันตำรวจเอกวาทีนะครับ หัวหน้า หน่วยกลุ่มงาน DNA ของสถาบันนิติเวชวิทยา ซึ่งได้พูดถึง DNA ของเส้นผม ใน ที่เกิดเหตุบนภูเหล็กไฟนะครับ ที่พบ ข้างศพของน้องชมพู่นะครับผม ซึ่งเส้นผมนี้ ตรวจไม่พบรากผมนะครับ แต่ว่า จะเป็นการตรวจ แบบ ไมโตรคอนเดรียนะครับผม เรียกว่าเป็นการตรวจแบบ กว้างๆนะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ ไมโตคอนเดรีย DNA นะครับผม ซึ่งท่านพันตำรวจเอกวาทีนะครับ ได้เผยแล้วว่าเส้นผมในที่เกิดเหตุเป็นเส้นผมของ ทางฝ่ายมารดาเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นของทางฝ่ายมารดานะครับ ซึ่งจะเป็นของทางฝ่าย ผู้ชายไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ฝ่ายพ่อ ซึ่งผบ.ตร.คนใหม่นะครับ ได้สรุปย้ำอีกทีว่าเส้นผมที่ว่าเป็นสายมารดานะครับ การตรวจไมโตคอนเดรียนี้ถ้าเป็น แม่พี่สาวยายนะอะไรอย่างนี้นะครับ จะตรงกันหมดเลยนะครับ คือเอาผู้หญิงเป็นตัวตั้งนะครับผม แต่ไม่สามารถระบุลงไปตรงๆเลยว่าเป็นของใครของผู้ใดไม่ได้นะครับ แต่เป็นฝ่ายของแม่ แน่นอนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้การตรวจแบบไมโตคอนเดรีย DNA นะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นนะครับ มีนักข่าวพูดแทรกถาม ผบ.ตร.ขึ้นว่าถ้าเป็นฝ่ายตาได้ไหม นะครับผบ.ตร.บอก ไม่ได้นะครับ ซึ่ง เป็นฝ่ายตาฝ่ายพ่อไม่ได้นะครับ ต้องเป็นของ ทางฝ่ายมารดาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองไปฟัง ท่านพันตำรวจเอกวาทีหัวหน้าหน่วยงานกลุ่มงาน DNA นะครับ ของสถาบันนิติเวชวิทยา และท่านผบ.ตร.ได้พูดถึงเส้นผม DNA ในเส้นผมเส้นนี้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ทางนิติเวชนะครับ อธิบายเรื่องการตรวจ DNA สั้นๆนะครับ DNA เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้นิติวิทยาศาสตร์ของเรา นะครับ แต่ว่า DNA ที่เก็บครั้งนี้ วิธีการตรวจไม่ได้เหมือนกับคดีอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญทางนิติเวชครับ แนะนำตัวด้วยก็ได้
โทษครับผมพันตำรวจเอกวาทีนะครับหัวหน้ากลุ่มงาน DNA ของสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ ในส่วนของคดีน้องชมพู่นะครับสภ.กกตูมนะครับมุกดาหารนะครับได้ส่งวัตถุพยานมาตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมจนถึงวันนี้นะ 21 กันยานะครับที่ส่งมาทั้งหมด 257 รายการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ 257 รายการมีการตรวจ DNA นะครับทั้งหมดนะครับในส่วนของท่านที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้กล่าวถึงการตรวจไมโตคอนเดรียน DNA นะครับจะเป็นการตรวจในส่วนของ เส้นผม จากที่เกิดเหตุนะครับเราพบเส้นผมจากที่เกิดเหตุซึ่งเส้นผมนี้นะครับจะไม่ตรวจไม่พบรากผมนะครับตรวจไม่พบรากผมการตรวจไม่พบรากผมนะครับจะเป็นการตรวจหาไมโตคอนเดรียน DNA ได้อย่างเดียวนะครับเป็นการตรวจ DNA ในสายของมารดาของเส้นผมจากที่เกิดเหตุครับ ขอบคุณครับ
คือ ปกติเขาเรียกเราตรวจ นิวเคลียส DNA เขาเรียกนิวเคลียร์ DNA นะครับ ก็คือ มันมีทั้งหมดกี่คู่นะ
ขอโทษครับการตรวจ DNA ที่เรียกว่าที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกว่านิวเคลียสหรือนิวเคลียร์ DNA นะครับ เราจะใช้ในการยืนยันตัวบุคคลได้นะครับอันนั้นคือการตรวจจากเส้นผมที่มีผมรากผม นะครับ
ตรวจจากเซลล์ตรวจจากอะไรพวกนี้นะครับตรวจจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนื้อเยื่ออะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้เนี่ยผมที่ได้มันไม่มีรากเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจ DNA อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไมโตคอนเดรีย DNA เป็นการตรวจอีกแบบหนึ่งซึ่งผลที่ออกมามันจะยืนยันอะไรได้บ้างเดี๋ยวเชิญท่านวาทิน
ครับ ในส่วนของไมโตคอนเดรีย DNA อย่างที่บอกนะครับ เป็นอีก ชุดการทดสอบหนึ่งนะครับที่เป็นการทดสอบในส่วนของการตรวจ DNA ในสายของมารดาหมายความว่า กรณีของเส้นผมจากที่เกิดเหตุนะครับ ถ้ามีไมโตคอนเดรียนะครับตรงกับผู้ใดนะครับเราจะไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นคนร้ายนะครับเพียงแต่ว่า วัตถุพยานชิ้นนั้นนะครับก็จะอยู่ในบ้านหรือว่าในเครือญาติของ
วาทินเอาอย่างนี้ดีกว่า
สายมารดานั้นครับ
เอาเส้นผมเส้นหนึ่งนะสมมติตรวจไมโตคอนเดรีย DNA ตรงกับของน้อง
ใช่ครับ
แสดงว่า เป็นแม่
ใช่ครับ
พี่สาว ยาย มันจะตรงกันหมด
ครับ ครับ
นะครับไม่ผู้หญิงนะเอาผู้หญิงเป็นตัวตั้งนะ เพราะนั้นเราจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นของแม่ของน้องของพี่ของยายเราไม่รู้ เพราะมันจะเหมือนกันถูกไหม
สายแม่ทั้งหมดใช่ครับ
สายแม่ทั้งหมดนะครับเข้าใจนะครับ มันไม่ใช่บอกว่าเป็นคนนี้เป็นของคนนี้มันตอบอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าเป็นนิวเคลียร์ DNA มันตอบได้เลย สายแม่สายทางแม่ครับใช่ ไม่ตาผู้ชาย ได้หมด ได้หมด
ใช่ครับ
ใช่ถูกต้อง ครับ
ผบครับแล้วผลแล้วการตรวจ DNA มันมาใช้กับในคดีนี้ได้มากน้อยแค่ไหนฮะที่ตรวจไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยครับมันไปตรงกับใครบ้างไหมครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าไมโตคอนเดรียเนี่ย ตรงกับน้องถูกไหมแต่ที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่บอกไม่รู้ว่าเป็นของน้องหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่นิวเคลียร์ DNA ปกติ มันอาจจะเป็นของ น้าของแม่ของยายของป้าอะไรได้หมดเลย สายผู้หญิง
ท่านครับ